ยิ่งนานวันยิ่งเปิดเผย ยิ่งรับรู้ยิ่งสะเทือนใจ การเปิดโปงพฤติกรรมของอิสราเอลไซออนิสต์ซึ่งจากนี้ไป waytnews จะเรียกว่าเอลไซออน ซึ่งข่าวคลิปนี้ waytnews หวังว่าอยากให้แฟนข่าวที่อยู่เคียงข้างปาเลสไตน์และกองเชียร์เอลไซออนได้ดู เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง จอช พอช อดีตเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ว่าเขาอยู่ในหน่วยตรวจสอบด้านสิทธิมนุษยชน ต่ออาวุธที่ถูกส่งไปที่อิสราเอล แล้วก็มีองค์การการกุศลที่ชื่อว่าองค์กรปกป้องเด็กนานาชาติปาเลสไตน์ ดึงความสนใจจากหน่วยงานกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาว่ามีการคืนเยาวชนตัวน้อยชาวปาเลสไตน์วัยเพียง สิบสาม ปี ในคุกของอิสราเอลที่กรุงเยรูซาเล็ม เขาได้ร่วมตรวจสอบในข้อกล่าวหานี้ และเชื่อว่าข้อมูลจากกลุ่มสิทธิ ดี ซี ไอ พี มีความน่าเชื่อถือ เราจึงส่งเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลของเอลไซออน คุณรู้ไหม วันต่อมาเกิดอะไรขึ้น ทหารของเอลไซออนได้มาที่สำนักงานของกลุ่มสิทธิ ดี ซี พี ไอ องค์กรปกป้องเด็กนานาชาติ นำคอมพิวเตอร์ทั้งหมดไป และประกาศว่านี่คือองค์กรก่อการร้าย ซึ่งจอชคิดว่ามันสำคัญมากที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับใคร ต้องไม่มีความรุนแรงทางเพศ การล่วงละเมิด และการละเมิดสิทธิมนุษยชนในทุกรูปแบบ เราไปฟังกันครับ
You mentioned sexual violence. Uh, I was part of the human rights vetting process for arms going to Israel, and a charity called Defense of Children International Palestine uh, drew our attention at the State Department to the sexual assault, actually the rape of a thirteen-year-old boy that occurred in an Israeli prison, in the Mosque of Beer in Jerusalem. Uh, we examined these allegations. Uh, we believed they were credible. We put them to, Israel, to uh, the government of Israel. And you know what happened the next day? The I D F went into the D C I P offices and removed all their computers and declared them a terrorist entity. Um, I think it is vital that atrocities not happen to anyone, not sexual atrocities, not sexual violations, not any kind of gross violation of human rights.
นักโทษสตรีชาวปาเลสไตน์ที่ถูกจับได้มีการออกมาเปิดเผยความจริงเช่นเดียวกัน ว่าเอลไซออนได้มีการปฏิบัติต่อสตรีชาวปาเลสไตน์ที่ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำของเอลไซออนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้มีการพูดถึงสภาพอันโหดร้ายในเรือนจำนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาผู้หญิงและเยาวชนตัวน้อยชาวปาเลสไตน์ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ได้รับการปล่อยตัวจากที่คุมขังของเอลไซออนตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาได้มาเปิดเผยความจริงว่าทหารของเอลไซออนได้ให้เธอนอนบนพื้นที่ไม่มีที่นอนตลอดหลายปี ไม่มีอาหารเหลือบางวันคือไม่มีเลย ไม่มีห้องน้ำและน้ำสะอาด ถูกลวนลามและคือเป็นเรื่องกิจวัตร ไม่มีการให้การรักษาการบาดเจ็บใดๆทางการแพทย์ ปล่อยให้มีการเจ็บและทรมานจนหายเอง นอนในห้องขังเล็กๆ รวมกัน แปด คน พวกเขาทำผิดอะไร จึงปฏิบัติกับพวกเขาเป็นนักโทษ waytnews ได้นำเสนอไปแล้ว เรื่องเยาวชนตัวน้อยและสตรีปาเลสไตน์ที่ได้ถูกเอลไซออนจับขัง เหตุเพียงเพราะว่า เขาได้ปาหินใส่รถถัง หรือเพียงแค่เพ้นสีบนกำแพง ในการต่อต้านการรุกรานจากเอลไซออน บางรายเป็นสตรีที่ขับรถผ่านด่านในเวลาค่ำคืน เพื่อกลับบ้านหลังจากทำงานก็ได้ถูกโจมตีจนเสียโฉมและถูกจับไปคุมขังในเรือนจำในกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งปัจจุบันมีมากถึง เจ็ดพัน คน ไม่ต้องเป็นมุสลิม แค่เป็นเพียงมนุษย์ก็พอ แล้วคุณจะเข้าใจกับเหตุการณ์นี้ ติดตามข้อมูลข่าวสารความจริงทุกวันได้ที่ waytnews อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญและเป็นความจริงอีกด้านที่หาได้ยากในปัจจุบันของประเทศไทย ติดตาม waytnews ครับ